ฉัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่10 เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีทั้งหลายใช้สตรีคฤหัสถ์ให้นวดบ้าง ให้ฟั้นบ้าง คนทั้งหลายเที่ยวไปในวิหาร พบเห็นแล้วพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ใช้สตรีคฤหัสถ์ให้นวดบ้าง ให้ฟั้นบ้าง เหมือนสตรีคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนเหล่านั้น เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ใช้สตรีคฤหัสถ์ให้นวดบ้าง ให้ฟั้นบ้างเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกภิกษุณีใช้สตรีคฤหัสถ์ให้นวดบ้าง ให้ฟั้นบ้าง จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้าทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนพวกภิกษุณีจึงได้ใช้สตรีคฤหัสถ์ให้นวดบ้าง ให้ฟั้นบ้างเล่า การกระทำของพวกนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดยังสตรีคฤหัสถ์ให้นวดก็ดี ให้ฟั้นก็ดี เป็นปาจิตตีย์เรื่องภิกษุณีหลายรูป จบ อนาปฏิวารเหตุอาพาธหนึ่ง มีเหตุจำเป็นหนึ่ง วิกลจริตหนึ่ง อาทิกัมมิกาหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ฉัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่10 จบ ฉัตตุปาหานวรรค สิกขาบทที่ 11 เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีทั้งหลายไม่ขอโอกาส นั่งบนอาสนะเบื้องหน้าภิกษุ ภิกษุทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ไม่ขอโอกาส นั่งบนอาสนะเบื้องหน้าภิกษุเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีทั้งหลายไม่ขอโอกาส นั่งบนอาสนะเบื้องหน้าภิกษุ จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนพวกภิกษุณีจึงได้ไม่ขอโอกาส นั่งบนอาสนะเบื้องหน้าภิกษุเล่า การกระทำของพวกนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดไม่ขอโอกาสนั่งบนอาสนะเบื้องหน้าภิกษุเป็นปาจิตตีย์ เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป จบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าเบื้องหน้าภิกษุ คือตรงหน้าอุปสัมบันภิกษุ บทว่าไม่ขอโอกาส คือไม่บอกกล่าวก่อน คำว่านั่งบนอาสนะ คือโดยที่สุดแม้นั่งบนพื้นดิน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ อนาปฏิวาร ขอโอกาสนั่งบนอาสนะ 1 อาพาธ 1 มีเหตุจำเป็น 1 วิกลจริต 1 อาทิกมิกา 1 ไม่ต้องอาบัติแล ฉัตตุปาหานวรรค สิกขาบทที่ 11 จบ อรรถกถาฉัตตวรรค สิกขาบทที่ 11 วินิจฉัยในสิกขาบทที่ 11 พึงทราบดังนี้ สองบทว่าตรงหน้าจังๆ คำนี้บัณฑิตพึงทราบว่า ท่านกล่าวหมายอุปจาระ วงเล็บ ที่ใกล้โดยรอบ12 ศอก วงเล็บปิด คำที่เหลือง่ายทั้งนั้น ฉัตตุปาหานวรรค สิกขาบทที่ 12 เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีทั้งหลายถามปัญหากับภิกษุผู้ที่ตนไม่ได้ขอโอกาส ภิกษุทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ถามปัญหากับภิกษุที่ตนยังไม่ได้ขอโอกาสเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกภิกษุณีถามปัญหากับภิกษุผู้ที่ตนยังไม่ได้ขอโอกาส จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนพวกภิกษุณีจึงได้ถามปัญหากับภิกษุผู้ที่ตนยังไม่ได้ขอโอกาสเล่า การกระทำของพวกนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลาย จงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดถามปัญหากับภิกษุผู้ที่ตนยังมิได้ขอโอกาส เป็นปาจิตตีย์ เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป จบ สิกขาบทวิภังค์ บทว่าผู้ที่ตนยังมิได้ขอโอกาส คือ ตนยังมิได้บอกกล่าว อนาปฏิวาร ยังภิกษุให้ทำโอกาสแล้วถาม 1. ยังภิกษุให้ทำโอกาสไม่เจาะจงแล้วถามปัญหาในปิฎก1 วิกลจริต1 อาทิกมิกา1 ไม่ต้องอาบัติแล ชตุปาหานวรรค สิกขาบทที่12 จบ ชตุปาหานวรรค สิกขาบทที่13 เรื่อง ภิกษุณีรูปหนึ่ง โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีรูปหนึ่งไม่มีผ้ารัดถัน เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ลมบ้าหมูพัดเวิกผ้าสังฆาติขึ้นที่ถนนนั้น คนทั้งหลายได้ส่งเสียงว่า ถันและท้องของแม่เจ้าสวย ภิกษุณีรูปนั้นถูกคนทั้งหลายเยาะเย้ยได้เป็นผู้เก้อเขิน ครั้นนางไปถึงสำนักแล้วได้เล่าเรื่องนั้นให้ภิกษุณีทั้งหลายฟัง บรรดาภิกษุณีที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีจึงไม่มีผ้ารัดถันเข้าบ้านเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีไม่มีผ้ารัดถันเข้าบ้านจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีจึงไม่มีผ้ารัดถันเข้าบ้านเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดไม่มีผ้ารัดถันเข้าบ้านเป็นปาจิตตีย์ เรื่อง ภิกษุณีรูปหนึ่ง จบ สิกขาบทวิภังค์ บทว่าไม่มีผ้ารัดถัน คือปราศจากผ้ารัดนม ที่ชื่อว่าผ้ารัดถัน ได้แก่ ผ้าที่ใช้ปกปิดอวัยวะ เบื้องต่ำแต่รากขวัญลงมา เบื้องบนตั้งแต่นาภีขึ้นไป คำว่าเข้าบ้าน คือบ้านที่มีเครื่องล้อม เดินเลยเครื่องล้อมต้องอาบัติปาจิตตีย์ อนาปฏิวาร มีจีวรถูกชิงไป 1 มีจีวรหาย 1 อาพาธ 1 หลงลืมไป 1 ไม่รู้ตัว 1 วิกลจริต 1 อาทิกมิกา 1 ไม่ต้องอาบัติแล ชัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่ 13 จบ ชัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่ 9 จบ บทสรุป แม่เจ้าทั้งหลาย ธรรมคือปาจิตตีย์ 166 สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้วแล ข้าพเจ้าขอถามแม่เจ้าทั้งหลาย ในธรรมคือปาจิตตีย์ 166 สิกขาบทนั้นว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าชื่อถามแม้ครั้งที่สองว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สามว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ แม่เจ้าทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วในธรรมคือปาจิตตีย์ทั้ง 166 สิกขาบทเหล่านี้ เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ปาจิตติยภัณฑ์ จบ ปาติเทสนียกัน แม่เจ้าทั้งหลาย อนึ่ง ธรรมคือปาติเทสนียะ8สิกขาบทเหล่านี้แล มาสู่อุเทศ ปาติเทสนียะ สิกขาบทที่1 เรื่องภิกษุณีฉัพพคี โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีฉัพพคีขอเนยใสเขามาฉัน คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ขอเนยใสเขามาฉันเล่า อาหารที่พร้อมมูล ใครจะไม่พอใจ อาหารที่อร่อย ใครจะไม่ชอบ ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้น เพ่งโทษ ติเตียน โพนทะนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพนทะนาว่า ไฉนพวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์จึงได้ขอเนยใสเขามาฉันเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์ขอเนยใสเขามาฉัน จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนพวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์จึงได้ขอเนยใสเขามาฉันเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล ภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดขอเนยใสมาฉัน ภิกษุณีนั้นพึงแสดงคืนว่า แม่เจ้า ดิฉันต้องทำที่น่าติ ไม่เป็นสัปปายะ ควรจะแสดงคืน ดิฉันแสดงคืนธรรมนั้น ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ เรื่อง ภิกษุณีฉัพพัคคีย์ จบ เรื่อง ภิกษุณีอาพาธ ต่อจากสมัยนั้นแล ภิกษุณีทั้งหลายอาพาธ พวกภิกษุณีผู้พยาบาลไข้ได้ถามภิกษุณีผู้อาพาธทั้งหลายว่า แม่เจ้ายังพอทนอยู่หรือ ยังพอให้อัตภาพเป็นไปได้หรือ ภิกษุณีอาพาธทั้งหลายตอบว่า แม่เจ้า เมื่อก่อนพวกดิฉันขอเนยใสเขามาฉันได้ ด้วยเหตุที่ฉันเนยใสนั้น พวกดิฉันจึงมีความผาสุก แต่บัดนี้พวกดิฉันรังเกียจอยู่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามเสียแล้ว จึงไม่กล้าขอ เพราะเหตุที่ไม่ได้ฉันเนยใสนั้น ความผาสุกจึงไม่มีแก่พวกดิฉัน ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตเนยใส พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุณีผู้อาพาธขอเนยใสเขามาฉันได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดไม่เป็นไข้ขอเนยใสมาฉัน ภิกษุณีนั้นพึงแสดงคืนว่า แม่เจ้าดิฉันต้องทำที่น่าติ ไม่เป็นสัปปายะ ควรแสดงคืน ดิฉันแสดงคืนธรรมนั้น เรื่องภิกษุณีอาพาธจบ อนาปฏิวาร อาพาธหนึ่ง อาพาธขอได้มา หายอาพาธแล้วจึงฉันหนึ่ง ฉันเนยใสที่เหลือของภิกษุณีผู้อาพาธหนึ่ง ฉันเนยใสของญาติหนึ่ง ฉันเนยใสของคนปวารณาหนึ่ง ขอเพื่อประโยชน์ผู้อื่นหนึ่ง จ่ายมาด้วยทรัพย์ของตนหนึ่ง วิกลจริตหนึ่ง อาทิกมิกาหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ปาฏิเทสนียะ สิกขาบทที่หนึ่ง จบ